สวัสดีครับน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้พบกับในการเล่นเกมไหมครับโง่ๆอีกแล้วครับน็อต
ฮะ
กูมีเรื่องจะสารภาพ
มีเรื่องอะไร
กู แอบเล่นเกมไหมครับคนเดียว
เอ้า
ใจเย็นๆแต่ว่ากูไม่ได้ทำอะไรเยอะมึงลองเหงยขึ้นมองข้างบนดูดิ
อือหือ
นั่นคือสิ่งที่กูทำใหม่
คือมึงอยากนอนมองดาวว่างั้น
ใช่และมึงดูกล่องที่กูเรียงใหม่
โอ้โห
ยังมีข้างนอกอีกโอ้โหแต่ผีออกว่ะ
เอาผีออกแล้วเหรอ
โหมึงดูดิมืดแล้ว
งั้นงั้น
แล้วสำหรับ part เนี้ยมึงจะไปกับกูไหม
ไปไหน
สำหรับ part นี้กูมีแผนว่าจะสำรวจรอบๆบ้านที่เราอยู่กันเนี่ยอยากรู้ว่าละแวกบ้านเราเนี้ยมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า
โอ้โหน่าสนใจว่ะ
มึงไปยังอ่ะน่าสนใจอ่ะ
เอาก็มึงพูดปุ๊บกูก็เลยน่าสนใจไง
อ๋อโอเคทุกคนคิดว่าไงลองไปสำรวจกันไหมทุกคนสำหรับ part นี้ผมจะไปสำรวจโอเคอ่ะเดี๋ยวนอนก่อนดีกว่ามืดแล้วนอนก่อนครับทุกคนโอเค
โอเค
แล้วมึงออกมากับกูก่อน คือในบ้านกูตกแอบไปตกแต่งใหม่ข้างนอกกูก็ตกแต่งใหม่มึงเห็นอะไรไหมเห็นเสาไหมแล้วมึงเห็นกล่องข้างหน้าไหม
เออ เห็น
เออแล้วมึงอ้อมมาเนี่ยกูปรับดินหมดเลยนะเนี่ยคือเล็กๆเนี่ยคือทางเดินลงนะเนี่ย
โอ้
แล้วมึงดูฝั่งนี้นี่
เออ แอบเล่นคนเดียวกูให้อภัยมึงอยู่แล้ว
เออดีดี
เพราะว่าออกมาผลงานดีขนาดนี้
โอเคนี่แล้วกูก็เอากล่องมาวางไว้นี่เห็นไหม
โอ้โห
นะ
work ว่ะ work ว่ะ
ดีไหม
ดีดีดี
โอเคไปไปไปกูว่าเดี๋ยวไปเตรียมของดีกว่าวันนี้ผมจะออกเดินทางไปสำรวจป่านะครับทุกคนวันนี้ผมต้องออกไกลจากบ้านก็ต้องเตรียมพวกที่มันสำคัญไป
อืม
อย่างเช่นที่นอนเลยที่นอนเอาไปหนึ่งอันไฟไฟเอาไฟไฟเอาไปเอาไฟมาให้กูหมดเลยดีกว่าแล้วกูเป็นคนนำทาง
ที่นอน โยนไปแล้ว
โอเคแล้วก็เนื้อเนื้อเพราะว่าเราเดินทางไกลเดี๋ยวมีหิวกันแน่นะฮะอ่าเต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 าอยู่ไหนวะเดี๋ยว นี่นี่มาเอาเตาด้วยมึงเป็นคนคอยดูแลเรื่องนี้
โอเคโอเค
โอเคที่คงที่ขุดมึงเตรียมมาเลยนะว่าจะเอาเท่าไหร่นะที่คงที่ขุดโอเคอ่ะนอกนั้นพอละ ไปน็อต โอเคเราเตรียมตัวออกเดินทางเลยโหแม่งต้องออกไกลจากบ้านเหรอเนี่ย <laughs> คิดถึงบ้าน
จะคิดถึงอะไรไปแค่นี้เอง
เราเราไปทางนี้แหละเนาะ
ไป
อืมอ่ะเดี๋ยวเราเดินตามน้ำไปดีกว่าเพื่อจะได้ไม่หลงด้วยโอเคไหมตามกูมานะอ่ะเดี๋ยวกูจะจุดไฟไปเรื่อยๆประมาณระยะทางสักประมาณสิบเมตรกำลังดี
โอเค อุ้ยโอ้โห
จุดไฟอะไร
เกือบตกน้ำ
ดูด้วยดูทางด้วยมึงดูมึงสำรวจข้างๆได้เลยนะกูแค่แบบจะจุด ทางไว้เพื่อจะได้ไม่หลงเฮ้ย
หืม
น้องนั้นเอานี้ด้วยดีกว่า
เอาอะไร
นี่กูเอาไปปลูกแถวบ้านดีกว่า
เออเอาไปเอาไป
นี่ไม่ต้องตัดหมดนะตัดพอนี้ นี่เพื่อให้มันเกิดใหม่ได้
โทษนะขอโทษนะ จำเป็นต้องใช้ เนื้อเพื่อประทังชีวิตเรานะ
อืม
เพราะเราเดินทางไกลนะอะไรก
โอเคิ
นได้ก็เอาไปกิน
มามาตามมาตามมาเนาะ
เฮ้ยโอ้โหเสานี้มันใหญ่ว่ะเอาไงดี
อะไรเสาอะไร
นี่นี่ไม้ไผ่เหรอนี่
กูไม่รู้เอาไปไว้ก่อนก็ได้อืมเอาไปไว้ก่อน อืมอืม
เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย
อืม
ถ้ำอะไรเนี่ยเขาไม่มีถ้ำอะไรใช่ไหมนี่
ไม่มีไม่มีมาตามมาตามมา ตามกูมาตามกูมา
โอ้โหมีว่ายน้ำด้วยตามอยู่จุดไฟแล้วใช่ไหม
จุดแล้วจุดแล้วคงไม่หลงนะ
อืม
เราเน้นตามทาง
ตอนกลับก็กลับตอนกลางคืน
อุ้ยโหย ยอมรับเลยนะแถวแถวหมู่บ้านเราเนี้ยโคตรอุดมสมบูรณ์มึงดูดิ
เออจริง
มีอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะเนี่ย
เออเขาเรียกอะไรนะ
อะไรวะ
ฟักทอง
ขุดหมดเลยดีกว่า เพราะว่านี่มันไกลบ้านคงคงไม่ได้มาเอาหรอก
ฟักทองนี่เอาไปให้พืชให้สัตว์กินได้ไหมวะ
ไม่รู้ลองเอาไปเผื่อ โอ้โห ขุดไป โอ้แม่งเอ้ย กลัวหลงชิบหายเลยเอาตามทางตรงน้ำไปก่อนเนาะ กูยังไม่อยากข้ามฝั่งข้างบนไปว่ะตามมานะน็อต
โอเค ไหนๆก็ออกมาแล้วเก็บเมล็ดไปด้วยแล้วกัน
อืม
โอ้ยเดี๋ยวค่อยเก็บไปดีกว่า บางทีแม่งก็คิดอยากจะสำรวจใต้น้ำนะเผื่อแม่งมีเรือลำน้ำอะไรเงี้ยเนาะ
จริงเหรอ
เออน่าสนใจไหม
น่าสนใจอยู่
มีอะไร
เปล่ากูเดินดูไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแม่งเอ้ยกูตก
เฮ้ย เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูลงไปได้ไหมนี่โอ้โห
ได้ ได้ไหม
มีฐานด้วย เฮ้ยกูลงยังไงนี่แม่งสูงจัดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาถ่านก่อนลงมาเห็นถ่านพอดี ดูผีดูอะไรให้กูก็พอ
โอเค
ขอถ่านก่อนขอถ่านก่อน
กูไม่กล้าลงอ่ะมึงขึ้นได้ไหมขึ้นได้อยู่เนาะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ โอเค
หิวอ่ะ
อืม
กินสักหน่อยนึง
หิวก็กินตัว อะไรอยู่เนี่ย โอ้ คงไม่มีอะไร ไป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 ต่อเลยน็อต
ไป
ตามมาตามมา เขานี่มันน่าสนใจวะ
ไหนอยู่ไหนอะ
เอา
ข้ามน้ำไปแล้วอ่ะ
ข้ามมาแล้ว
รอก่อนขอโทษ
มาทางนี้ทางนี้
ไหน
ทางนี้
อยู่ไหน
โอ้ย เร็วๆมันจะมืดแล้วต้องหาที่นอน
โอเคไปไปไป
กูนอนตรงนี้แหละ เดี๋ยวกูหากูขุดหลุมก่อนนะ
โอเคโอเคขุดเลยขุดเลย
ขุดก่อนขุดก่อน
เดี๋ยวผีออกเดี๋ยวผีออก
โหต้องหาที่นอนนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ มีอะไรที่น่าสนใจเยอะนะใช่ไหมนัท
อืมพอคุณลงไปเลยนอนเลย
ระหว่างทางที่เราสำรวจขออย่างเดียวได้ไหม
ขออะไร
ห้ามตาย ขออย่างเดียวจริงๆนอนก่อนทุกคน โหผ่านไปอีกวันครับกับชีวิตของ น๊อตโน๊ต ครับก็ยังไม่ได้เจออะไรที่น่าสนใจอะไรอุ้ยโหกูตกใจ มีอะไรไหมไม่มีนะ
มี ไปไปด้านไหน
โอเค เฮ้ยโห แม่งเอ้ย
เจออะไร
ผี ตื่นมาผีวับเลยอย่ามองนะ
โอเค
อย่ามองตาน็อตถือถือขวานไว้
โอเคโอเค แต่แต่ไอชุดนี่ช่วยกันได้ไหม
น็อต ช่วยดิช่วยดิ
แม่ง
มึงอะไร
ระวังนะอย่าระวังโดนมันตี
มึงมึงอะไรมึง
อย่าอยู่ใกล้มันอย่าอยู่ใกล้มัน รอมันไปรอมันเออรอมันเออ
โอเคน็อตไปเอามีอะไรน่ะเฮ้ยได้ชุดเกราะด้วยใส่เลยใส่เลยน็อต
ไปเลยเหรอ
ใส่เลยกูอยากดูแล้วลูกๆกูดูให้อุ้ยโคตรเท่โคตรเท่น็อตเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไป อุ๊ย ปล่อยมันไอ้นี่รอมันรอมันให้มันระเบิด
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้มันเลิศมันมีอันนี้ด้วย มันมี โอ
อื้มไหนบอกไม่ล่อให้ระเบิดอ่ะ
ย โหแม่ง
ไปด้านไหนไปด้านไหนน้ำเลย
ตรงตรงนี้อุดมสมบูรณ์ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวนึงนึงน็อตมาทางนี้ก่อนดิ
เออ ไปโยไปโย
มาตามกูมานะเดี๋ยวกูตุยว่ะ กูขอเก็บอันนี้ไปก่อนเก็บอ้อยเขาเรียกอ้อยป่าวะ
น่าจะใช่แหละ
อืมเนี่ยฟักทองอ่ะควรเอาไปของเราน็อต
อืม นี่เอาไปปลูกหรือเอาไปตั้งโชว์
ไม่รู้เอาไปก่อน ไม่รู้ว่าทำอะไรได้มั่งเอาไปก่อนน็อต
เออเพื่อมันทำไฟได้ล่ะแม่ง
เออ
มันหน้าตามันเหมือนแบบเคยดูหนังผีไหมล่ะ
อืมผีฮาโลวีนอ่ะ
ที่มี อืมที่มีฟักทองแล้วมันมีไฟอยู่ในปากอ่ะ
เออ ใช่ใช่ทุกคนกดไลค์กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคนนะ
มันเหมือนบั๊กอ่ะมันมีรีเลย์อ่ะ
มึงเข้าออกใหม่เลย
ทุกคนเดี๋ยวผมขอออกเข้าใหม่ป่ะ โอเค
เข้ามาได้สักทีเนาะ
เออ
มา
ไปไปด้านไหน
หายบักยัง นี่นี่ตรงเนี้ยมึงเห็นไหมเนี่ยมีรังผึ้งด้วยอุ๊ย อะไรวะ
ทำไมมึงยังแหลกอยู่เลย
อุ้ย แลกหาอะไร
ของกูมันแหลกว่ะมันก็เดินหน้าไม่ได้ว่ะ
นี่ โอ้โห
รอด
อุ้ยผีธนูน็อต
ระวังระวัง
ผีธนู เฮ้ยเฮ้ยน็อตผีธนู มึงเห็นไหม
รอมันดิ
โอเคกูรอดแล้วเอาเข้าไปดิ เข้าไป
โอ้ โห ล่ออะไรวะทำไมมันหันมายิงกูวะ
เฮ้ย
ระวังรถ
ผีผีระเบิดไอ้น็อต
มามามานี่
ผีระเบิดเดี๋ยวกินก่อน
โอ้โหหลายตัวเลย
อย่าอย่าเข้าไปดีกว่า
กูว่าหนีดีกว่าอย่าเข้าไปเลย
อย่าดีกว่าอย่าเอ้ยกูจะมาดูผึ้งซะหน่อยดันไปเจอผีหัวจะปวด
ไปไปไป อย่าลืมจุดไฟนะแล้วงั้นหลงแน่
นั่นไง
นะนั่นไงคืออะไร
นั่นไงคือไม่ได้จุดไฟแต่คงไม่หลง โหแม่ง
เจออะไรอีก
มึงดูต้นมงต้นไม้ที่โคตรสวยเลยตรงนี้อะไรวะนะ จุดแดงม้าเลยกูกูกูเห็นแล้วกูสนใจว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทำส้นตีนอะไรเนี่ยกูไม่อยู่แล้วแต่ว่ากูชอบข้างบนว่ะน็อต
เออเหมือน
มันคืออะไรวะ
เหมือนมีอะไรประดิษฐ์ประดิษฐ์อะ
โอ้โห
รูปทรงโคตร
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเผื่อมันมีอะไรมีอะไรวะเนี่ย
สวยอะ
มีอะไรไหม โอ้โหว่ามีอย่าง
อ้างว้างเลย มันคือลอยได้วะ
กูว่ากูไม่หลงหรอกว่ะน็อต
ใช่ไหม
กูจะเดาๆเอาเอ้ยเอาเอาไก่เอาไก่เอาไก่ เอาไก่เอาแกะเอาไก่เอาแกะ
มึงไม่หลงแต่กูแหลกว่ะ
ฮะ จริงเหรอ
เออ อยู่ๆก็บั๊กเลยว่ะน็อต
ไม่เป็นไรฝืนๆเล่นไป
อืม
อืม
ไหน
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาน็อต ลงมา เฮ้ย
อะไร
มึงเห็นอะไรไหม
ยังไม่เห็นเลย
เนี่ย
อุ้ย
ลาวาเฮ้ยเอาไงวะ มึงไม่ใช่ตักอยู่ใช่ไหม
ตักแล้วมันต้องใส่กระเป๋าได้เหรอ
ไม่รู้ว่าลองดูไหมลองดู
โอ้โห
ลองลงไปดูป่ะ
โอเคโอเคโอเค
ลองลงไปดู ระวังด้วยนะดูพงดูผีด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหทำอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
แม่งเฮ้ย
น่าสนใจ
ทำไมแถวนี้มันน่าสนใจจังวะแต่ว่า
อืม
มึงดูลาวาดิมันมายังไงวะเนี่ย
เอากูลองตักก่อน
แถวบ้านเราไม่มีเลยนะ ลองตักดูดิตักได้ไหม ระวังนะ
ไม่ได้ปะ
ขยับไปใกล้ๆดิ
ไม่ได้
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ย
อาจจะไม่ใช่ที่ตักลาวาหรือเปล่า
จริงเหรอ
เออไหนมึงโอ้โหอ่า
เฮ้ยน็อตน็อต
นั่น
น็อตจมน้ำจมน้ำจมน้ำเกือบไปไหมล่ะ
นั่นนั่น อืมร้อนเลยอ่ะ
เอาไม้กูดิ
ไม่ได้ ไอเราก็คิดว่าเราบักโอ้โหอุ้ยนั่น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 
ไม่ได้วะ อุ้ย โอ้
โอ้ย
เป็นคู่ทีนี้เอาโง่คู่ ไม่ได้จริงเหรอวะ
ไปไปไป เออก็ตอนนี้รีบไปเถอะเดี๋ยวแบตหมด
อยากได้อะ มึงหาอะไรลองปิดดูไหมเผื่อมัน มีแบบเพชรอยู่ใต้ลาวาแหละ
เฮ้ย
ลองดูดิ
อ๋อ
หยุดแล้วหยุดแล้ว หยุดแล้วมีอะไรไหม มีอะไรไหม มีอะไรไหม ลุ้นลุ้นลุ้น มีไหมมีไหม
อืม อืม
โหผีผีแม่งเอ้ยมีผีมีผี
ไม่มีอะไรหรอกแต่มีผีอะไรแน่
มีผี มีผี มีผีมึงมึงมึงคิดว่าเก๋าเหรอ หืม มีไหม
เงียบเชียวอ่ะ
โหแม่งไม่มีอะไรเลย
เงียบปิดอ่ะ
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
ไหนอีกเฮ้ยมันมาจากไหนเฮ้ย มันมาจากในปล่องว่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห น็อตช่วยดิ ผีมันเริ่มออกว่ะมาอีกแล้ว
โอ้โหมันมาอีกแล้วมันกูว่าเราจะสู้ได้เหรอวะตอนนี้มันเริ่มดึกแล้วอ่ะน็อต
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว น็อตขุดหลุมนี้
ขุดตรงไหนดีวะ
แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละขุดเลย
โอเคโอเค
โหในป่องจริงด้วยว่ะน็อตขุดหน่อยขุดยัง
ขุดอยู่ขุดอยู่
เสียงผีเริ่มมาแล้วว่ะน็อต
เร็วเร็วเร็ว
เตรียมหินเตรียมอะไรด้วย
เข้ามายัง
เออเข้าแล้ว
โอเคปิดไฟด้วย
โอเคโอเคไปนะ โอ้ยสั่นสั่น
ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไร
โอเค ติดไฟโอ้ยพอพอพอนอนก่อนนอนก่อน
หลงแล้วมั่งกูอ่ะ
ไม่หลง
โอเค
กูว่ากูกูไม่หลงกูคิดว่ากูไม่หลง
โอเคโอเค
แค่คิดนะ
อืม
ไประวังผีด้วยนะ
โอ้โห ผีมาตายอยู่หน้าบ้านเราเลย ไปไปไหนต่อ
ไปทางนี้ดีฮะขึ้นมาขึ้นมาแม่งเสียดายว่ะมันไม่เห็นอะไรเลยอุ้ยมีหินมีฐานด้วยตรงน้ำเนี่ยโอ้มันเป็นมันน้ำไหลจากไหนวะเนี่ย
ไปไปไป อืม
โอ้ยโอ้โอ้ยระวังนะน็อต โอ้ย น้ำดูด น้ำดูดมีอะไรไหม อุ้ยอีห่าเอ้ย
อืมมีอะไรบ้าง
โอ้โหแม่งโอ้โห แบบมีอะไรเยอะแยะเลยว่ะใต้น้ำอ่ะ
โอ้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 
ใต้น้ำมันมีอะไรเยอะแยะจริงๆว่ะเห็นไหม
เออเออ เออเออเห็นเห็นเห็น
น็อตขึ้น ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน โอ้ โห อะไรวะ
นี่เราไม่ได้เดินวนกันใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดน
โอเค
เอาอ้อยก่อน อะไรวะเนี่ย มึงไม่ต้องกลัวบอกไว้เลยมากับ โน้ตนักเดินทางมึงกลัวอะไร
กลัว
กลัวอะไร
กลัวหลง
โอ้
โอ้แต่ว่าฟักทองแบบ
เยอะจริงๆนะ
เยอะจัดอะอุดมสมบูรณ์อะ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อะไรอะ
โอ้
เจออะไรอีก
เจอทงเจอถ้ำอ่ะดิยังยังไม่กล้าลงไปครับทุกคนเสียวๆนะมันเสียวบับๆอ่ะ อืม เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรวะไผ่ใช่ไหม เนี่ย
อืมน่าจะเป็นต้นไผ่
อืมน่าจะใช่แหละเอาเอาเอาไปเผื่อไปเนาะจัดการหน่อยแถวนี้มันเยอะดิ
โอเค เผื่อไผ่มันทำอะไรได้เนาะ
อืมอืม อ่ะนี่นี่
แต่กูไม่ได้ตัดทั้งหมดนะกูตัดแค่
ตัดหมดเลย
กูตัดแค่กลางต้น
เอาไปปลูก
สงสารมันไง
โอ้ย สงสารตัวเองก่อนน็อต ทุกคนครับทุกคนคิดว่าผมจะหาทางกลับบ้านเจอไหม
อืม คอมเมนต์เลยแล้วคอมเมนต์บอกเลยว่าผมจะหลงหรือไม่หลงอ่ะคอมเมนต์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า
อะไร
เดี๋ยว
นั่นอะไรวะน็อตมึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม
ฮะ
ว่านั่นอะไร
กูก็เห็นเหมือนกูมึงนี่แหละ
ฮะนี่เราไม่ได้กลับมาบ้านใช่ไหมไงไปดูสิ
กูกลับมาบ้านเหรอเนี่ย
เออ เอามันคือวนมาได้วะ
อือหือ อืมไปนะทางนี้ต่อทางนี้ต่อ
โอ้ได้แล้วเนี่ย
เอาไป
อี พี นี้ได้อะไร
อะไรวะ
อ๋อได้สำรวจไงเออก็ตามคอนเซปต์ไงสำรวจ
เออเออ ตามคอนเซปต์สำรวจว่าเราจะไปเจอโน่นเจอนี่อะไรบ้างไปไปไป
แต่เราก็เจออยู่นะไม่ใช่ว่าไม่เจอนะ
อืมเจออยู่ กูอยากไปเจอพวกไอเนี้ยน็อต
เจออะไร
พวกไอต้นซากุระพวกหิมะทะเลทรายอะไรเงี้ย
อืมนั้นอันนั้นต้องแบบเดินทางยาวไกลหน่อยนะ
จริงเหรอ
เออต้องแบบมีสัก
อุ้ย
อี พี หนึ่งที่แบบ เดินทางเลยอ่ะ
ไปไม่กลับ
อืมไปไม่กลับเลยอ่ะ
ใช่ไหม แต่ตอนเนี้ย หมีเฮ้ยมันหมีมันผลิตอะไรวะกูขอลองจัดการได้ไหมอ่ะอุ้ย
เฮ้ยอย่าเลยอย่าทำมันร้ายร้ายมันเลยขอร้อง
โหแม่งเอ้ยกูจะจัดการซะหน่อยเอาไม่เอาก็ได้
น่าสงสาร ปล่อยมันดีกว่า
ไป โอ้ตรงนี้อะไรเนี่ย
โหเริ่มเหนื่อย
เฮ้ย อะไรวะ แถวนี้ เฮ้ย
อะไรเสียงอะไรเยอะแยะวะ
ถ้ำนี้เป็นไงวะ
ไหน
อุ้ยอย่าบังดิ เนี่ย ถ้ำข้างล่างเนี่ยกูกูมองว่าน่าสนใจอยู่นะ
ลองไปเล่นๆไหม ไฟอยู่ไหนไฟอยู่ไหน
เฮ้ย ผีหรืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอติดไฟก่อน
โอเค
อุ้ย
มีอะไรไหม ติดเยอะๆดิกูหลอน
อุ้ยผีผีจริงด้วย โอ้ผีผีผี
ผีเยอะไหม
ผี อืมอืม อืมอุ้ย
อุ้ยระวังระวัง เราช่วย
อุ้ยพอพอก่อนพอก่อนขอกินก่อน เลือดกูก็จะหมด แม่งน่าสนใจป่ะ
เฮ้ย
น็อต
นี่เหรอ
น็อต
ฮะ
เฮ้ยทุกคน น่าสนใจป่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
น่าสนใจหมดแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอจุดไฟก่อนนะจ๊ะ จุดแม่งเลย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
ดีนะดีๆนะ
เฮ้ยน็อตไอไอไออันนี้คืออะไรวะ
อันไหน
ทางน้ำไหลมันเริ่มจากตรงไหนวะมึงไปปิดดิ น็อต
โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเราเฮ้ยระวัง
อุ้ย อุ้ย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 เฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ยกูโดนไอเนี้ยน็อต
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างมันมีผีว่ะ โอ้โหไอ้ห่า
อะไร
มึงดูดิ ปิดน้ำปิดได้ไหม
ไม่รู้แต่ปิดไว้ก่อนเออน้ำปิดไม่ได้
เออแม่งปิดแบบนี้เลย
เออโอเค
โอ้โหกูปิดให้กูปิดให้ผีมาใช่ไหมเนี่ยปิดตรงนี้ตรงนี้รั่ว
อ๋อเห็นไหมล่ะบอกแล้วมันปิดไม่ได้อะ
มันเป็นน้ำมันส้นตีนอะไรวะเนี่ย
มันเป็นน้ำมหัศจรรย์
เออว่ะ
โอ้โหโอ้โหมันมาละมันมาละ มันมาละมาลงน้ำมานั่นแหละ
ถือดาบจัดการ นั่นแหละ
มันเป็นแผน
นะ เฮ้อจัดการดิ
มันจัดการไม่ได้ไม่ถึง
เอื้อมให้ถึงสิเออ
ถึงละ มาดิ
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตัวชุดเกราะด้วยอยากได้อยากได้เกาะ
มา เออมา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  มาตรงนี้มาตรงนี้
ไหล
นี่นี่
ไหลดิหนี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 อุ้ย
นี่ นี่ อืมอุ้ย
ได้ไหม
ไม่ได้
เอ้า
โอ้
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงโคตรหลอนเลยปิดข้างหลังหน่อยด้วย
โอเคโอเค
ไฟไป
จุดอยู่จุดอยู่ จุดอยู่อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ผีผี
เออ
น็อต
เราจัดการเองจุดไฟก่อนเถอะ มาไม้หมด โน้ตมันเยอะ โอเค
ดาบกูจะพัง
โอเค
โอ้โห น็อตมาอีกตัว
โอ้โน้ตมึงจุดไฟก่อน
เออเป็นหนึ่งจุดไม่ได้เดี๋ยวกูช่วยช่วยก่อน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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ดาบกูพังแล้วเนี่ยกูสำรวจจนเจอถ้ำขอให้เป็นถ้ำที่สมบูรณ์แบบ
อืม
part หน้าถ้าเป็นถ้ำสมบูรณ์แบบเราจะตามหาแร่พวกเพชรพวกอะไรกัน แต่ต้อง
ว่าสมบูรณ์เลยแหละ
จริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปนะใจเย็นนะ
อืม โน้ต กูคิดว่าสมบูรณ์เลยแต่กูไม่มีไฟไงไฟอยู่กับมึงอะ
แต่ว่า มึงมีดาบหรือมีขวานอะไรให้กูไหม
ตอนนี้เหรอ
อืม เอาไหมหน่อย
ไม่มีว่ะ
เดี๋ยวเนี่ย โห
เอาโน้ตนะมาเอาละกูโยนไปให้
น่าสนใจว่ะไอ้ห่าเอ้ย ผีแม่งร้องเต็มเลย
โน้ต เห็นไหมได้ยัง
เออเออได้แล้ว
เอาไปอีกอะข้างหลัง
พอแล้วพอแล้ว
โอเค
ผีมันร้องตรงไหนวะแล้วแล้วเราจะขุดลงยังไงเนี่ยขุดข้างไหมขุดข้างลงไปไหม มันน่าสนใจว่ะน็อตเดี๋ยวตามกูมาก็ได้น็อต
โอเคโอเค เดี๋ยวลองขึ้นไปดิ นึงนะ
ขึ้นไปดูดิ
ว่ามันลึกขนาดไหน
ขึ้นดูดิ
อุ้ยตก
เฮ้ยน็อต น็อตตก เดี๋ยวเดี๋ยวเออติดไฟมี
อุ้ย ตกแล้วเจอเหล็ก
โอ้โหไอ้ห่าไอ้กูตกด้วย
อุ้ยระวังระวัง กินกินกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวท่าแม่งโคตรใหญ่เลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่จริง
กูรอก่อนไปนะ
อุ้ยเอาเหล็กด้วยเอาเหล็กด้วยโน้ตเหล็กบนหัวมึงเหล็กบนหัวมึง
ไหนไหน โอ้โห
เอากันเหล็กสำคัญ
โอ้โหโอ้โห กูจะได้มีของเป็นเหล็กแล้วเหรอเนี่ย
กูช่วย อุ้ยเยอะเลยเยอะเลย
โอ้โหโอ้โหนะนะเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งขุดตรงนี้นะกูจะทำทางต่อไป
โอเคโอเค
โอเค โอเค
กูช่วยขุด โอ้นี่แหละนี่แหละ
โหทุกคนเจอเหล็กว่ะ
สิ่งที่ตามหา
โห
ก่อนจะเจอเพชรเราต้องเจอเหล็กให้ได้
โอเค โอเค น่าสนใจว่ะ น่าสนใจว่ะระวังด้วยระวังด้วยนะระวัง
อุ้ย โอ้โห เหล็กเต็มเลย
โอ้โหเฮ้ย มึงเอ้ย มึงดูดิ มันลึกๆแบบ
มึงอย่าตีกูนะมึง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูต่อทางกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อทางต่อทาง มีอะไรบ้างอะข้างล่างเดี๋ยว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  เฮ้ยน็อต
อะไร
หน้าลงไปว่ะ หน้าลงไปว่ะน็อต เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะทำยังไง เดี๋ยวขุดอีกกี่บล็อกวะเนี่ยจะลงไปได้เดี๋ยวนะ
ใจเย็นใจเย็น เอ้ย
น็อตเฮ้ยดีนะลงน้ำมีไหมมีอะไรไหม
หาย ชิบหาย
ติดไฟติดไฟมีอะไรไหมน็อตโอเคโอเค
อุ้ยเอ้ยน็อต
อะไร ฮะ
ชิบหายแล้ว
เพชรเม็ดแรกเหรอ
เพชรเม็ดแรก
เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนใจเย็นเย็น
แต่ว่าเราขุดไม่ได้ไง
ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นน็อต
อุ้ย
พัก
ทอง
ทองเหรอ ใจเย็นๆ part นี้อย่าลืมไป concept เราคือการสำรวจ part หน้าตามหาแร่แบบเต็มตัวน็อตใจเย็นๆ
อุ้ยน็อต
อันนี้สำรวจดูเฉยๆอันนี้สำรวจดูเฉยๆน็อตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อุ้ยน็อตข้างล่างนี้น่าสนใจมาก
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
น็อต
โอ้โหน็อตระวังนะระวังนะ
เออ
เฮ้ยชิบหายกูโดนยิงลงกูโดนน็อตมันอยู่ไหน
ระวัง
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
ไม่รู้
โดน
ไม่เห็นกูก็โดน
กูโดนกูโดนโอ้โหไอ้ห่าเอ้ย
อยู่ไหน
ไม่รู้เดี๋ยวน็อตทำที่กั้นไว้ก่อนว่าทำที่กั้นไว้ก่อนทำที่กั้นไว้ก่อนโอ้โห
ทำอยู่ทำอยู่
ทำเลยทำก่อนทำก่อนว่าเดี๋ยวเราทำตำแหน่งนอนนี้เลยด้ะ เดี๋ยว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  ทำที่กั้นไว้ก่อนน็อต ทำที่กั้นไว้ก่อน
โอเค
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นเข้าไปกันใหญ่ทุกคน ผมเจอถ้ำที่มัน ที่มันแบบคิดว่าไม่มีอะไรแต่มันมี เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะอ๋อดูดูดู
โอเค
เออ
คิดว่าสูงพอละ
พอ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 แล้ว พอยังพอยัง รู้ว่าพอยัง
รถจุดไฟยัง
เออ เดี๋ยวแม่งเอ้ยไอ้น็อตสุดยอดเลยว่ะสุดยอดเลยว่ะ ทุกคน น็อต
เราปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเรานอนกันที่ตรงนี้ก่อนรถไฟ
เออ เอาเอาปิดไว้ปิดไว้ก่อนสุดยอดเลยสุดยอดเลยสั่นดิกดิกเลยสั่นดิกดิกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เอาเตียงไว้เอาเตียงไว้ เตียงไว้
นอนกันตรงนี้ก่อนนะวันนี้
เออไม่รู้ว่ามืดหรือยังด้วยนะยังไม่รู้เลยนะเพราะว่าเราอยู่ในถ้ำ
เออ แต่ part นี้เอาแค่นี้ก่อนถือว่าเราสำรวจจนมา
ถึงแบบจุดสำคัญไงสำรวจจนมาถึงจุดสำคัญ
อืมแล้วในถ้ำเนี่ยมีทั้งแร่เพชรแร่ทองแล้วก็เหล็ก
คือแบบผมว่าต้องมีอะไรอีกเยอะแน่นอนอันนี้แค่แบบ พอพาทุกคนมาสำรวจก่อนทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจด้วย part หน้าผมว่าเดี๋ยวผมจะตามหาแร่และ part หน้าแหละเป็นเพชรเม็ดแรกของเรา เราทำได้น็อตเราทำได้โอเคนอนได้น็อต
นอนได้ปะ
นอนเลยนอนเลย โอเคครับทุกคน สำหรับ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้เจอกัน part หน้าตามหาแร่ไปด้วยกันนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับทุกคนเวลาแบบผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนจะได้ทันกันโอเคครับเจอกัน part
เจอกัน part หน้าไง part หน้าเราจะเจอแร่อะไรบ้างนะรอติดตามชมเลยเจอกัน